มาสุดท้ายท้ายสุดลิปสติกสำหรับผู้หญิงเลยอันนี้สำหรับผู้ชายให้ผู้ชายไปถืออันนี้นะก็ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะไม่ต้องแกะค่ะเพราะแกะไปสามสีอันแล้วไันนด้แกะเราจะดูว่าอันนี้เบอร์ห้าห้าใช่อันนี้เบอร์ห้าห้าห้านะลิปกอสนะแกะไว้ทุกที่ค่ะเพราะว่าเวลาเราไม่แต่งหน้าเราต้องเราทาแล้วปากเราจะอมชมพูเนาะปากมันจะออกอมชมพูของมันเองเมื่อคืนบอสทักทาไมแต่งหน้าก่อนนอนเหรอ ืตาปากะอะไร<จ>ะอย่างเงี้ยะมันจะชุ่มชื้นะอะไรเงี้ยค่ะทีนี้จะบอกว่าลิปนะคะเราก็ใส่โปรโตีนไหมเพื่อในการบํารุงนะคะแล้วก็โจโจบาออยนะคะแล้วก็น้ํามันอดอกคำฝอยเพื่อที่จะนะคะให้มันชุ่มชื้นเราจะไม่ใส่อะไรที่ทําให้ปากดําแล้วคุณเคยใช้ลิปถูกแพงก็มีถูกก็มีใช้แล้วแสบปากไหมใช้แล้วออกร้อนนะ่ะใครเคยบ้าง ใช้ลิปไปแล้วทำไมดูรู้สึกร้อนปักบวมๆนั่นแหละค่ะมันจะเป็นสารตัวหนึง่งที่ในเรื่องของการเคลือบพอใช้ไปนานๆๆปากจ,จะดำํำแ,แต่อันนี้เราไม่ใส่เราไม่ใส่ค่ะเราใส่น้ํามันดอกคาฝอยแทนนะคะเพราะว่าถ้านั้นอ่ะถ้าใช้ยังไงก็จะออกแสบๆออกร้อนๆอะะ่ะไม่รู้ใครเคยเจอหรือเปล่านะคะ แต่ว่าของเราไม่ใส่ค่ะเราใส่น้ํามันดอกคําฝอยแทนเพื่อให้ปากนะคะไม่พอหลังจากที่ใช้ไปแล้วปากไม่ดําไม่ค้านะคะปากจะเริ่มเป็นชมพูไปเรื่อยเรื่อยเื่อเรื่อยๆอติดทนด้วยนะติดทนเนี่ยค่ะเห็นไหมแมกินหมดไม่ติดแก้วนะคะเมื่อกี้กินไหนละไหนแก้วนอ่าเนี่ยค่ะมันแยกไม่ออกไงเพราะไม่ติดแก้วเห็นไหมไม่ติดแก้วเลยเห็นไหมคะ ไม่มีติดแก้วเลยขนาดทาปากสีสีสีเห็นไหมคะพอเราไม่ใช่พอทาเสร็จว่าไปกินนะคะมันต้องให้น้ํามันอ่ะซึมเข้าสู่ปากก่อนมันถึงจะไม่ติดแก้วบางคนทาพบลองเลยมันก็ติดสีเพราะมันไม่ติดแก้มด้วยนะครับเกตดูไม่มีอ่ไม่มีนี่หอมกันมาแล้วก่อนขึ้นไลฟ์อะประมาณนี้